3 ต้นเหตุสำคัญของจุดจบนักเทรด หลายคนเข้ามาในตลาดเทรดหุ้น ทองคำน้ำมัน หรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีแต่เข้ามาได้เพียงแค่ไม่นานก็ต้องออกจากตลาดนี้ไป ทุกคนทราบไหมครับว่าจริงๆ พวกเขาเหล่านั้น มีต้นตอของปัญหาคล้ายๆกัน ซึ่งปัญหาเหล่านั้นคืออะไร และจะแก้ไขมันได้ยังไงมาฟังกันครับ ข้อแรกเลยคือความไม่สม่ำเสมอหรือวินัยที่ไม่ดีนั่นเอง การจะเป็นเทรดเดอร์ได้อย่างมั่นคงนั้น สิ่งที่คุณจะต้องมีคือความตั้งใจ และการลงมือทำและฝึกฝนอย่างมากพอ ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้จักตลาดทุกตลาดอย่างแท้จริง ถึงจะเริ่มนำไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการได้ ยกตัวอย่างครับ ในตอนที่เรากำลังฝึกหัดขับรถยนต์ใหม่ๆ ครั้งแรก ซึ่งในครั้งแรกที่เราฝึกมันคงไม่ได้คล่องอะไรมากมายใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่เราได้รู้จักสมรรถภาพรถ ได้รู้จักสมรรถภาพตัวเอง และได้ฝึกขับมันอย่างบ่อยๆ ต่อเนื่องในทุกๆวัน จนมาทำให้เราขับได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว และเมื่อเราขับมันได้อย่างคล่องแคล่ว มันจะขับเป็นตลอดทั้งชีวิตของเราครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่เหตุการณ์ไปกี่ครั้งก็ตาม ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการเทรดเลยนะครับ เมื่อเราได้รู้จักตลาดมากพอแล้ว และได้รู้จักและทำความเข้าใจหน้าเทรดของตัวเองดีพอแล้ว เมื่อนั้นแหละครับ คุณสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานแน่นอน ข้อ 2 ครับ เกิดจากความมั่นใจส่วนตัวล้วนๆที่มากเกินไป ซึ่งหลาย ๆ คนครับในมือใหม่ครับมักจะเป็นแบบนั้นเสมอ เมื่อเราเทรดจนมั่นใจแล้วสิ่งที่จะเกิดตามมาเลยคือความโลภครับ เมื่อความโลภครอบงำเราจะคิดว่าความเก่งของเราอะยังไงก็ทำกำไรได้แน่นอน และนั่นแหละครับเป็นสาเหตุของการขาดสติ เพราะฉะนั้นผมขอบอกเลยครับว่าสติเนี่ยสำคัญมากๆ สติจะช่วยหยุดเราให้ทำตามระบบของเราได้อย่างเป๊ะๆซึ่งถ้าเราขาดสติแล้วมีอารมณ์ร่วมเมื่อไหร่กับตลาดนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของนักเทรดในหลาย ๆ คน ข้อ 3 ครับ ข้อนี้สำคัญมากครับ เวลาเล่นเวลาเทรดตอนที่เราได้เรามักจะได้น้อยๆ แต่ตอนที่เราเสียเรากลับเสียเยอะมากๆกว่าตอนที่เราได้ ซึ่งปัญหานี้มันเป็นปัญหา basic มากๆเลยนะครับสำหรับนักเทรดมือใหม่ทุกคน ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะคิดไม่ถึงว่านี่คือปัญหา ซึ่งจริง ๆ แล้วมันแก้ไขได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณปรับจำนวนการเทรดให้สม่ำเสมอเท่านั้นเองครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เกิดปัญหานี้ก็เพราะเวลาได้กำไรมักจะเทรดด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆ จนเรามั่นใจและเพิ่มจำนวนเงินที่มากขึ้น แต่ในจังหวะที่เรามั่นใจนะครับและเพิ่มจำนวนเงินที่มากขึ้นช็อตนั้นส่วนใหญ่ในหลาย ๆ คนมักจะเสีย ซึ่งข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผลการเทรดของเราดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอและวัดผลลัพธ์ได้ ว่าเราผิดมากกว่าถูก หรือเราทำถูกมากกว่าผิดตลาดการเทรดนี้ครับคนส่วนใหญ่เข้ามาง่าย แต่ถ้าอยากจะอยู่แบบยั่งยืนและตลอดไป ต้องใช้ทั้งความรู้ครับประสบการณ์และสติเพื่อควบคุมความโลภอย่าให้มันมาครอบงำจิตใจของเรา ซึ่งถ้าคุณทำได้ผลลัพธ์การเทรดของคุณจะดีขึ้นอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลย ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งครับที่มีปัญหาเหล่านี้ และต้องการคำแนะนำดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ ทุกเนื้อหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากประสบการณ์จริง ๆ และได้เคยแก้ไขจริง ๆ มาแล้ว และจะมาแชร์ให้ฟังบ่อยๆครับ ถ้าชอบคลิปดีๆ มีสาระอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบาย